ตอนนี้มีบอลยูโร ตอนหน้าก็มีบอลโอลิมปิก ตอนไกลๆก็มีรู้สึกจะมีฟุตบอลฟุตซอลมหกรรมฟุตซอลติดประเทศไทย ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นสปอร์ตหมดเลยนะครับ แต่ทำไมต่างประเทศเนี่ยเวลาเจอเทศกาลแบบนี้ เขามักจะทำเรื่อง พีเรียดมาร์เก็ตติ้ง ก็คือเอ่อเอาเรื่องช่วงเวลาจัดธีมขึ้นมาอย่างเช่น ง่ายๆก็คือใครดูหนังทุกวันพุธตั๋วหนังครึ่งราคา ใครกินข้าวที่เซนพีทุกวันพฤหัสก็ได้ลดราคาเมนูจะถูกสุดทั้งหมด ใครไปห้างวันนี้ก็สามารถช้อปปิ้งในราคาลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ อาจารย์ลองบอกซิว่าไอ้ period หรือ periodic marketing เนี่ย ทำไมมันไม่ค่อยใช้กับ
มันมันก็เปลี่ยนชื่อไปตามสาเหตุแต่คุณก็ชอบเปลี่ยนสัตว์ไปเรื่อยจริงๆมันคือการสร้างอีเวนต์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นเอง มันหนึ่งในเรื่องของการ marcom หรือ ไอ เอ็ม ซี ก็แล้วแต่ที่มันเกิดขึ้น
สร้างสร้างอีเวนต์ขึ้นมาก่อนใช่ไหม
อ่ะเสร็จแล้วสร้างอีเวนต์เสร็จขึ้นมาเราต้องมีคำว่า pre event คุณจะทำอะไร
อืม
คือก่อนที่จะเกิดอีเวนต์คุณต้องเตรียมตัวอะไรบ้าง
อืม
นะ post event น่ะหลังจากเกิดเหตุการณ์นั้นเสร็จเนี่ยคุณจะทำอะไรต่อมันการประกาศล่วงหน้าไปนานๆก็เท่ากับว่าเรารู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นล่วงหน้าเป็นเวลากี่เดือนกี่ปีใช่ไหมครับแล้วเราสามารถจะทำเนี่ยหรือ build หรือสร้างคุณค่าให้ไปถึงตรงนั้นได้ใช่ไหมฮะแล้วก็ใช้ประโยชน์จากคุณค่าสูงสุดนะเพราะว่างานอีเวนต์หรืองานพีเรียดใดๆทั้งสิ้นผลที่เขาคนต้องการคนคาดการณ์ไปทั้งหมดคือเกิดการรวมตัวของคนจำนวนมาก
อืม
ซึ่งจะมีผลต่อมีคุณค่าทางการตลาดอย่างสูงกับแทบทุกอย่าง
แสดงว่าคนไทยซึ่งรับอะไรได้ง่ายวัฒนธรรมความรู้สึกการถูกล่อลวงหรืออะไรบางอย่างเนี่ย ถ้ามีคนใช้ พีเรียดมาร์เก็ตติ้ง คนไทยจะอ่อนไหวง่ายในการซื้อเสพดูดกลืนหรือเปล่า
ถ้าบอกนะครับไอ้ส่วนที่มันจะเกี่ยวข้องกับไอ้คำว่า period หรือ event เนี่ยนะเราเรียกว่าการ build impulse
อืม
หรือการ build อารมณ์ให้มันเกิดขึ้น
อืม
ซึ่งส่วน factor อย่างหนึ่งนะถ้าคุณพูดถึงฝนพูดถึงฟุตบอลนะฮะตัวหนึ่งที่ผมไม่เห็นในระยะหลังเลยนะฮะคือการมีเพลงดีๆอ่าเพลงเชียร์ว่าอย่าง
เพลงดีๆเช่นเพลงเชียร์ ปีนี้จะชื่อเพลง The Show แต่ ก็ไม่ดัง
To be number one เงี้ย
โหอันนี้สุดยอดปีเก้าสิบ
อ่าอาเล่อาเล่อย่างเงี้ย
อันนี้ก็สุดยอดไล่ต่อมา
อ่าทีนี้ไอ้นี่คือต่างๆที่มันเกิดขึ้น พอมันมี factor ของมัลติมีเดียต่างๆ เกิดขึ้นให้ครบ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเสียง เรื่องภาพ เรื่องเหตุการณ์ เรื่องอะไรต่างๆขึ้นเนี่ยโอกาสในการใช้ตัวนี้เป็นการประกอบร่างทำให้เกิดเนี่ยความคึกคักหรือการบิวคุณค่าต่างๆ มันก็ง่ายขึ้น และบิวได้สูงด้วย
อืม
ยกตัวอย่างนะครับเออาเล่อาเล่เนี่ย ผมไปทำแค่ co-promotion นะฮะเพลงอาเล่อาเล่เนี่ยกับแมคโดนัลล์
ผลก็คือ
นะแจ๋วมาก เพราะว่าเราไปทำซีดีตัวเล็กๆเนี่ย
อ่า
นะ
ผมเห็นแล้วตัวเล็กๆอืม
อ่าแล้วครอบเป็นฝาโค้กเลย ก็เท่ากับว่าในคุณไปซื้อโค้กที่แมคโดนัลล์นะคุณได้ฝาเป็นเรื่องซีดี
อืม
ก็เป็นเพลงกลับบ้านเลยเป็นโปรโมชั่นอย่างนี้ เรามันดึงได้แทบทุกอย่างที่เกิดไปเร็วขึ้น เพราะฉะนั้นการสร้างคุณค่าได้สูงขึ้นมันมีเลยทีนี้ไอ้ที่ผมจะพาพาดพิงถึงตอนนี้นะฮะ
งั้น
คือ Expo เนี่ย เรา
Expo
เรารู้ล่วงหน้าเลยนะ
เป็นปีด้วย
จะเกิดขึ้นที่อยุธยา พีเรียดมาร์เก็ตติ้ง หรือเปล่า
ได้ได้แน่นอน
กระแสคนก็จะเกิดมาในเมืองไทยป่ะ แล้วตอนนี้ผมถามว่านักการตลาดทั้งหลายแหละเนี่ยไม่ใช่บอกว่าเฮ้ยเราสร้างไอ้คำว่า period ขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว เราเตรียมวางแผนหรือทำปฏิแผนปฏิบัติการต่างๆ เพื่อตอบโจทย์คำว่า Expo อยุธยาหรือยังล่ะ
ดีเลยครับงั้นผมจะขอจบที่ว่าผมต้องขอรบกวนอาจารย์ด้วยความเคารพเลยนะครับ
อ่า
คุณผู้ชมครับ ผมจะขายถุงยางอนามัยนะครับ และผมจะเล่น พีเรียดมาร์เก็ตติ้ง ก็คือว่าใครที่ make love ทุกวันอังคาร เวลาห้าทุ่มห้าสิบเก้ามารับคอนดอมกับอาจารย์ปีเตอร์กันฟรี
ช่วงนี้ใช้ได้นะ
ใช่ไหมปะ
เพราะหน้าฝน ฝนตกบ่อย
ต้องใช้
อ่าคุมผม